เอาละนะสามสองเฮ้ย เอ้าทำไมไม่แก้ล่ะ จำฉันได้ไหม หมดหมดเฮ้ยบอสอัลฟา เอาน้ำไปฝังก่อนเดี๋ยวฉันตามหาหัวใจให้โอ้ยทำไมราชินีเราเห็นในคลิปเดียวน้ำก็ตายแล้วเนี่ยใช่ใครเป็นคนฆ่ากันแน่มามาอย่าทำฉันเลยเออมาสิมาสิครั้งที่แล้วก็ทำฉันเกือบตายนะแต่ครั้งเนี้ยฉันขอฆ่าแกหน่อยแล้วกันนะ เออหัวใจกูเกิ จงทำร้ายตัวเองซะ เออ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  อาอา เดี๋ยวนินจาเราถูกทำร้ายนี่เรารีบไปกันเถอะเฮ้ยนินจาถูกทำร้ายแล้วโอ้ เออเออโปรดไปชีวิตฉันเลยฉันขอโทษมันสายไปแล้วการขอโทษของนาย ฉันได้รับการอัปเกรดมาจากน้องนะเว้ย เฮ้ยหยุดทำร้ายเพื่อนฉันนะเวลเวลเวล แกรู้ไหมว่าฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมากับแม่ของเด็กออทิสติกคนนั้นไง ว่าไงนะอ้า แก้แค้นซะ เดี๋ยวนะลินจาทำไมนายถึงโดนถูกทำร้ายก็แน่สิมันแค่แค้นน่ะก็รู้ไหมเราเป็นข้าเด็กออทิสติกแล้วก็บอกอัลฟานะเว้ย เว้ยกีตาร์มาแล้ว